อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่วง ผมใส่บ่วงดักแย้ ถูกแล้วเมื่อกี้ ผมเห็นแล้วเมื่อกี้ ผมก็เลยเดินมา โอ้ย ได้แล้ว เอาจมไหน ไหน เอาอันนี้ ไหน โอ้ ได้แล้ว เดี๋ยวไปดูในร่ม แย้ สวย แย้ ภาษาไทยก็ยอยักษ์ สระเอ แย้ ตัวผู้วะนี่ โอ้ ตัวใหญ่นี่ ดูหาง โอ้ ผมจับมาวิจัย จับมาศึกษาทางธรณีวิทยานะ ก็ไม่ได้จับเอามารับประทานมากินอะไรหรอก อี โอ้ เล็บดำ สวย งาม อร่ามแท้ หาดูยากเลยเดี๋ยวนี้ บางคนเขากินเนี่ย แต่ผมไม่รับประทาน สีสวย อนุรักษ์ มีเยอะในแถวนี้เนี่ย อนุรักษ์ไว้ ดู เดี๋ยว ไหน ทำยังไง นี่วะ แย้ ดูนี่ ดูหางเขา แย้ อันนี้ตัวผู้นี่ นี่ สีข้างๆ ออกอย่างงี้ แย้ ยอยักษ์สระเอ แย้ ปล่อยเขาไป ให้อยู่กับธรรมชาติ ไปลูกไป โอ้ย จะมาละ โอ้ย โอ้ ตกใจ ช่วย